หลายคนก็อยากให้สู้ต่อจน ได้ชัยชนะกันไปข้างหนึ่งเลยแต่ว่ามันมีการเจรจากันแล้วก็ถอยกลับไปเนี่ยท่าน
ครับ
ท่านมองสถานการณ์นี้ยังไงครับ
ก็แล้วแต่
ครับ
นานาจิตตังนะครับบางท่านอยากสู้ก็สู้ต่อเช่นอาชีวะก็ชื่นชม
ครับ ครับ
ผู้นำนักศึกษารามคำแหง ผมก็ชื่นชมนะครับ
ครับ
ผู้นำนักศึกษารามคำแหงท่านก็ลุยเลยก็ชื่นชมท่านเพราะว่าท่านต้องการที่จะประท้วงแต่ฝ่ายที่ถอยก็กลัวว่าจะบาดเจ็บกลัวจะอะไรก็เป็น
ครับ
มุมมองของท่านมุมมองคนละอย่างกันนะครับครับ
ครับ ครับ แต่ในส่วนที่ยังสู้ต่อเวลานี้ก็รู้สึกเราจะมีการถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมครับ
อุรุพงศ์
คือส่วนที่ที่มีการแยกแยกกันไปแล้วก็ไปชุมนุมต่อที่ที่อุรุพงศ์
อุรุพงศ์ครับ
ซึ่งอยู่นอกการประกาศพรบ ใช้พรบพระราชบัญญัติความมั่นคง
ครับ
ครับ
ถ้าผมเป็นนายกจีนนะ
ครับ
ผมจะอายมากๆเลยเราจะบอกว่าขอไม่มาดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยประเทศไทยต้องประกาศอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ให้ พ่อแม่พี่น้อง ได้มีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม
ครับ
มาเห็นชุมนุมเห็นกันจ่าๆผมเห็นน่าจะอายเลยกลับแสดงว่านี่ไงล่ะฉันเป็นประชาธิปไตยก็มาประท้วงกัน
ครับ
ลองหลับตานึกภาพท่านนายกจีนจอดรถแล้วลงไปจับมือกับผู้ประท้วงอะไรจะเกิดขึ้นผู้ประท้วงเฮตายรักเมืองจีนอีกเยอะแยะ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญห้ามชุมนุมจะเป็นประชาธิปไตยไหมก็จะออกกฎใหม่ห้ามชุมนุมห้ามอะไรแถมออกกฎบ้าบอคอแตกกันไม่รู้รถอายุเจ็ดปีห้ามไม่ให้วิ่งตกลงมึงจะให้คนไทยเนี่ย ต้องเป็นหนี้เขาทั้งชาติเลยเหรอ
ครับ
รถเมืองไทยเนี่ยใช้ได้ถึงยี่สิบสามสิบปี
จดประกอบก็ไม่ได้
อ่า
รถเจ็ด เจ็ดถึงสิบปีก็จะไม่ให้ใช้ครับ
อ่าตกลงว่าทำทำงานได้เงินเท่าไหร่ต้องไปให้พวกมึงหมดเลยเหรอ
ครับ
แล้วก็ทุจริตกันไปถ้าพ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องยังทนอยู่ได้ผมก็ทนไม่ได้ผมก็ไปสู้ของผมนะครับจนกว่าจะหมดแรงสู้ครับ
ครับแต่แต่เวลาเดียวกันคนที่อยู่ในคดีที่เป็นผู้นำในการก่อการก่อการร้ายเนี่ยวันนี้อสสอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องทักษิณ
จุลสิงห์
ครับจุลสิงห์วสันตสิงห์
ไอ้ลิงชื่อเล่นชื่อลิง
ครับ ครับ
ฮะไอ้ลิงไอ้
ลิงหลอกลิงหลอกเจ้าหรือเปล่าไม่รู้
ชื่อไอ้ลิงเลย
ครับ
ฮะเหมือนอย่างเรียกว่าเรามีเพื่อนชื่อไอ้ม้าอะไรอย่างเงี้ยฉายานี่ฉายาไอ้ลิงเลย
ครับ ครับ
ท่านทำอย่างนี้เนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่าท่านเป็นสมุนรับใช้ทักษิณนะ
ครับ
เพราะทุกเรื่องของทักษิณเนี่ย จุลสิงห์ไม่ดำเนินการแล้วใช้พ่อแม่พี่น้องเขาคิดยังไง
ครับ
ผมก็นำสื่อมาบอกเขาคิดอย่างนั้นนะ แล้วเขาก็บอกคอยดูเดี๋ยวจะมีตำแหน่งเหมือน ชัยเกษมเห็นไหมครับตกลงวันนี้คนรับใช้ทักษิณได้ดีแต่ทำผิดกับประเทศ
ครับ ครับ
แล้วประเทศเราจะอยู่ยังไง แล้วจะอยู่ยังไงครับ
ครับคนที่ กำลังรับใช้ได้มีประสิทธิภาพก็ต่ออายุให้อีกหนึ่งปี
ใช่
แล้วคนที่รับใช้สุดๆหมดจากเกษียณอายุแล้วก็มีตำแหน่งทางการเมืองให้
ใช่
คนเหล่านี้ก็ยอมใช้สุดๆโดยไม่ได้มองว่าสิ่งสิ่งที่ทำไปมันทำลายกระบวนการยุติธรรมไม่สนใจ
ใช่ครับ บ้านเราไม่มี
ครับ
คนที่เป็นวีรบุรุษแบบท่านมหาตมะคานธี
ครับ
อย่างโฮจิมินห์อาทิตย์หน้าผมจะมาเล่าประวัติโฮจิมินห์ให้ฟังว่าเขาอยู่ในเมืองไทยยังไงแต่วันนี้ มาซ้อมภูมิท่านได้เลิก
ครับ
ท่านรู้จักนายพล หวอเหงียนยาบไหม
อ๋อ ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลยแต่ผมบอกชื่อนี้ท่านรู้ทันทีเลย
ครับ
นายพลโงเหวียนเกียบนะ
อา อย่างงี้รู้จักครับ เป็นผู้นำครับ
ชื่อเดียวกัน
ครับ
นายพลโงเหวียนเกียบเพิ่งจะจากโลกนี้ไปเมื่อ
ครับ
สองอาทิตย์เอง
ใช่ครับ
อายุร้อยสองปี ทำ
เป็นที่เคารพรักของคนเวียดนามมากครับ
ทำไมเราไม่มีคนอย่างนี้
ครับ
นายพลโงเหวียนเกียบเนี่ยหรือเรียกว่าหวอเหงียนยาบเนี่ย
ครับ
ผ่านสองศึก ผ่าน สงครามเบียนเดียนฟูกับฝรั่งเศส นำกองโจรเวียดกงเข้ารบ
เป็นศึกที่ใหญ่มาก แล้วทำให้เวียดนามมีเกียรติภูมิศักดิ์ศรีในเวทีโลกจากการบุกค่ายนี้ครับ
เมื่อปี สองสี่เก้าเจ็ดนายพลโงเหวียนเกียบได้นำกองโจรเวียดมินที่มีเพียง
ครับ
รองเท้าแตะทำจากยางรถยนต์
ครับ
และอาวุธที่ทำเองโจมตีมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสจนปราชัย ฝรั่งเศสตั้งฉายานายพลโงเหงียนเกียบว่าอะไรรู้ไหมครับณโปเรียนแดง โอ้โหนโปเลียนฝรั่งเศสไม่มีนโปเลียนไม่มีใครรู้จัก ฝรั่งเศสตั้งฉายาว่านโปเลียนแดงเลยเพราะเขาเป็นพวกเวียดกงนี่
ครับ
คนอย่างนี้ จนทำให้ ประเทศแถบ Southeast Asia
ครับ
คือแถบเราเนี่ย หลุดจากการเป็นเมืองขึ้นกันเยอะแยะเลยเพราะว่าเตรียมศึกษาเอาตามต่างชาติก็กลัวว่าจะทำแบบโฮจิมินห์
ครับ ครับ
จะทำจะทำแบบนายพล โงเหวียนเกียบ
ครับ
ก็หลุดหมดเป็นตัวอย่างเลย ยุทธวิธีของเขาเนี่ย โรงเรียนเสนาธิการอเมริกายังต้องเอาไปเรียนเลย
คือถือว่าเป็นการจรยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากครับและทำให้ อาเซียอาคเนย์หรือเอเชียเนี่ยหลุดทีละประเทศประเทศเลย ศึกสอง สงคราม เวียดนาม
ครับ
ก็นำโดยนายพลโงเหวียนเกียบคนเดิมนั่นเองเอาชนะสหรัฐในสงครามเวียดนามอย่างราบคาบ
ครับ
มึงมากูมุดมึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตามกูรบในรู
ครับ
สหรัฐทิ้งระเบิด
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเสร็จสหรัฐบอกว่ามึงอยู่ในป่าดีนักทิ้งตุ้มต้นไม้ตายหมด
ครับ
กูก็อยู่กูก็สู้
ครับ
เห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ย ทำไมเราไม่มีคนอย่างนี้มาก
ครับ
ท่านชีวิตสมถะ แบบโฮจิมินห์เลยโฮจิมินห์นี่สมถะมากมาบวชเป็นพระที่เมืองไทย เมื่อเขาตายชื่อนี้ท่านได้เลิกต้องรู้จัก
ครับ
จอห์นแมคเคน
ครับ
เป็นสวพรรครีพับลิกันเป็นอดีตนักบินกองทัพเรือสหรัฐ ถูกเวียดกงยิงตก
ครับ
จับเป็นเฉลย โงเหวียนเกียบไม่ฆ่า
อืม
วันนี้พอรู้ว่า นายพลโงเหวียนเกียบตายไว้อาลัยเลยว่าคือศัตรูของอเมริกาที่มีศักดิ์ศรี
ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ
ขอคารวะ เห็นไหมครับ
คือศักดิ์ศรีของคนเนี่ยมันอยู่ที่รู้จักแยกแยะว่าใครคือวีรบุรุษ ใครคือทรราชแล้วก็เคารพกันในฐานะที่เป็นเกียรติภูมิในการต่อสู้ด้วยกัน
ครับ
ครับ
จับ วุฒิสมาชิกจอห์นแมคเคนตอนนั้นก็ไม่รู้เคนเนดีก็เป็น
ครับ
ทหารเหมือนกันแต่ว่าอยู่ทหารเรือลงเรือเลยก็โดนยิงเรือแตกเหมือนกันแต่ว่าจอห์นแมคเคนเนี่ยเป็นนักบินโดดร่มลงมาเครื่องบินโดนยิงตก
ครับ อืม แล้วโดนจับเป็นเฉลย
ถ้าเป็นคนอื่นฆ่าแล้ว
ครับ
แต่โงเหวียนเกียบ บอกว่า เราไม่ใช่อาชญากร เราจะฆ่า ต่อเมื่อท่านกับเราอยู่ในสนามรบด้วยกัน
อืมครับ
ท่านมีอาวุธและเรามีอาวุธท่านไม่มีอาวุธท่านคือเฉลย
อืม
เราจับหมดสงครามส่งกลับ
อืม
ยิ่งใหญ่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่ครับ
จนวันนี้ จอห์นแมคเคนได้เป็นสวพรรครีพับลิกันเลย
ครับ
ก็ขอสดุดีนายพลโงเหวียนเกียบเรามีคนอย่างนี้ไหมครับดิโฮจิมินห์ยิ่งกว่านี้อีก ของเราเป็นไงครับ วันนี้เราไม่ต้องไปต่อสู้กับใครครับต่อสู้กับตำรวจไทยก็อ้วกแล้ว
ครับ
สิทธิตามรัฐธรรมนูญของเรา
แล้ววันนี้ท่านใหม่เองก็ให้ให้ข้อคิดเหมือนกันว่า ในระหว่างที่ตำรวจแสดงศักยภาพเนี่ย ทหารซึ่งดูแลในเรื่องความมั่นคงที่มีกิตติยศศักดิ์ศรีเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่
ครับ
ทั้งๆที่ความมั่นคงโดยหลักแล้วกรมนต้องเป็นตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือตำรวจเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทหารเนี่ยกรมนเรียกมาเป็นการพูดคุยปรึกษาเลยแต่วันนี้ตำรวจเองไปยึดกรมนแล้ว
ใช่ ใช่
แต่จริงๆทหารเขาจะยอมเหรอครับกับกรณีที่ทหารเองต้องเป็นกำลังหลักในกรมนดูแลความมั่นคงภายใน
วันนี้ทหารยอมหมดทุกอย่างนะครับ
ครับ
ท่านได้เลิกดูแล้วกันว่าเมื่อประกาศพรบความมั่นคงเนี่ย
ครับ
ทหารเป็นเจ้าพนักงานโดยหน้าที่แล้ว
ครับ
ก็ไม่เห็นทำอะไร อยาก ย้อนกลับไปเหตุการณ์หน้ากระทรวงกลาโหมผมอยู่ด้วยนี่ยังโดนตียังไม่หายเลย
ครับ ครับ
ผู้สั่งการลุย คือตำรวจ
ครับ
แล้วลุยตีด่าเลยทหารอยู่ข้างในจะออกมาช่วยถูกอดีตปลัดบอกอย่า ปล่อยให้ตีไป แล้วเป็นไงฮะ
อืม
ใน ร้อยเอกผู้กองปูเข็มก็โดนแทบกระอัก
ครับ
วันนี้ถูกตีทหารถูกตีต่อหน้าทหารโดยตำรวจ ผมก็ไม่เข้าใจว่าวันนี้ทหารไทยเป็นยังไง
ครับ
มันแปลกไหมครับทหารไทยน่าจะโกรธที่ว่าเฮ้ยเขมรจะมาเอาดินแดน
ครับ
น่าจะโกรธอะไรอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะโกรธ
ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิครับ
ฮะ ทำไม วันนี้ ถูกย่ำยีขนาดนี้ไม่โกรธเลยไปโกรธอะไรรู้ไหม ข้าวผัดกะเพรา
ผัด <laughs>
โอ้ผมก็งงทหารไทยจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย
ครับ มีผู้สื่อข่าวรายงานว่ามาขอร้องผู้สื่อข่าวว่าอย่าพูดเรื่องใบกะเพราอย่าพูดเรื่อง ชู้สาวกับนายกอะไรเนี่ยขอร้องอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วความเป็นชายชาติทหารเนี่ย มันไม่ต้องขอร้องไม่เหรอครับแค่ รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด
ทองแท้ไม่แพ้ไฟครับ
ครับ
ไม่เป็นจริงอย่าไปกินปูนร้อนท้องแบบที่เขาบอกก็ไม่เห็นจะเป็นไรใครจะว่าอะไรก็เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับถูกไหมครับอย่าลืมนะครับ ท่านต้องเอาไปอ่านหนังสือพญานรรัตน์
ครับ
เจ้าคุณนอ
ครับ
ท่านเป็นเจ้าคุณทางโลกนะครับไม่ได้เป็นเจ้าคุณทางธรรมเลย
อ๋อพระเป็นเจ้าคุณมาก่อนครับ
เป็นนรรัตน์ราชมานิตได้เรียกเจ้าคุณเมื่อมาบวชแล้วเนี่ยท่านนั่งท้ายสุดเลย
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าท่านไม่เคยสอบเป็นมหาอะไรไม่เคยเป็นพระครูพระครูไม่ได้เป็นนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาวุโสแต่พรรษาแต่ว่าไม่ได้
ครับ
ตำแหน่งทาง สงฆ์เลย
ครับ
ที่เรียกว่าเจ้าคุณนอเพราะว่าเป็นเจ้าคุณทางโลกเมื่อรัชกาลที่หก สิ้นพระชนม์
ครับ
ท่านก็บวชโดย หยิบหญ้ามากินว่าหญ้าก็กินอยู่มีชีวิตได้
ครับ
แล้วก็จะไม่ออกไปจากวัดเลยจนกระทั่งท่านมรณภาพ
อืม ครับ
ท่านบอกว่าเมื่อได้ลาภก็เสื่อมลาภ เมื่อได้ยศก็เสื่อมยศ
ครับ
ไม่ช้าหรอกครับผบ.ทบ.ท่านก็เหลืออีกสิบเอ็ดเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ก็จะต้อง เป็นคนธรรมดาวันนั้นท่านจะไปเกรี้ยวกราดกับใครเขาได้
คือวันนี้ประชาชนไม่รู้สึกภาคภูมิใจกับการมีผบ.ทบ.คนนี้ ไม่รู้สึกภาคภูมิใจในเกียรติยศเพราะว่าเจอประชาชนเจอสื่อก็มีแต่เกรี้ยวกราด
ใช่ครับ
แต่คำพูดที่จะพิทักษ์รักษาดูแลชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะไทยกัมพูชาเนี่ยประชาชนไม่เคยได้ยินคำพูดที่ชื่นใจเลย
ใช่ครับ
ครับ
อย่างนี้เราไม่สู้จะต้องปฏิบัติตามสารโลกฟังคำสั่งรัฐบาล
ครับ
ให้คุณเป็นใครนักข่าวถามว่าไหนมาจากไหนเนี่ย ผมถามว่าเตือนท่านในฐานะรุ่นน้อง
ครับ
จบจากเตรียมทหารด้วยกัน
ครับ
เตือนท่านนะท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก ท่านไม่ได้เป็นผู้บัญชาการประเทศไทยนะ
ครับ
ท่านไม่ได้เป็นผู้บัญชาการประเทศไทยคนทั้งประเทศต้องฟังท่าน
ครับ
ท่านเกษียณไปแล้วก็ธรรมดา ก็ธรรมดาวันนั้นต้องมาถึง วันนั้นต้องมาถึง
ซึ่งไม่เกินสิบเอ็ดเดือนเหมือนที่ท่านท่านบอกครับ
ไม่เกินไม่เกินนะครับไม่เกิน
และแม้แต่ตำรวจเองก็
ไม่เกิน
ไปรับใช้คำสั่งของนักโทษที่ให้ไปดูแลเรื่องส่วยอ้อมอ้อมแอมไม่กล้าตอบแล้วก็บอกว่าฟังนโยบายจากนายกตำรวจเองที่เป็นผู้นำตำรวจเองวันนี้ก็เชื่อถืออะไรไม่ได้อีก
ตำรวจวันนี้
ครับ
ถามว่า ผู้บัญชาการนครบาล ฟังคำสั่งผบ.ตร.ไหม รองนายกยังไม่ต้องฟังเลยเพราะรับตรงจากต่างแดน
ใหญ่กว่ารองนายกอีกใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
ใช่ต่างแดน ผมถามว่าผบ.ตร.ก็ยังรับจากต่างแดนต่างคนต่างรับจากต่างแดน
ครับ
ไม่ขึ้นต่อกันและกัน
ครับ
วันนี้จะเป็นตำรวจได้ยังไงและตำรวจมีอำนาจล้นฟ้าวันนี้ แต่ว่า คนที่จะมาเป็นตำรวจขึ้นมาเป็นตำแหน่งสำคัญ ต้องไปดูใบ
ครับ
ผมถามว่า เราเป็นทาสเขาหรือเปล่า
มันก็เลยมีคำถามว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคนคนหนึ่งจะต้องไปเป็นตำแหน่งผบตรแล้วต้องไปรับคำสั่งจากคนหนีคุกเนี่ยโดยโดยเกียรติยศศักดิ์ศรีเนี่ยเขาเขาเขาไม่เลือกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นคนคนที่ไปเลือกเนี่ยมันคือ
วันนี้นะครับเป็นอย่างนี้หมดคณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นปลอดประสบไม่ว่าจะเป็นคุณประชาตั้งแต่น้ำท่วมทุกคนก็รับใช้ทักษิณสุดลิ่มทิ่มประตูแม้กระทั่งอดีตผู้พิพากษาก็ยังบอกเลยว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้ไม่ถูกชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วภรรยา
ครับ ครับ ครับ
เกียรตินาคินน่ะ
ครับ
นั่นแหละ เห็นไหมครับ เป็นยังไงฮะ วันนี้ รับใช้ทักษิณได้อย่างท่านก็ฐานะดี
ครับ
ลูกก็เรียนอินเตอร์ร่ำรวยภรรยาท่านก็เคยเป็น นามสกุลเกียรตินาคินลูกคุณเกียรติ โอ้โห
พงเทพเทพกาญจนาเลย
พงเทพเทพกาญจนาดูดิครับนักเรียนเตรียมอุดมเป็นผู้พิพากษาวันนี้ท่านกลับมองกฎหมายคนละอย่างเลยเพื่อเอื้อกับทักษิณแล้วหลายท่านก็บอกว่าทักษิณไม่ผิด
<laughs> ครับ ครับ
ก็แสดงว่าท่านกำลัง ดูหมิ่นศาล
ทำลายสถาบันของประเทศซึ่งทุกคนให้ความเคารพกันหมด
ใช่ครับ
แม้แต่ตัวท่านเองเคยเป็นผู้พิพากษาถ้าไม่งั้นเขาบอกว่าที่ท่านพิพากษามาทั้งหมดตอนเป็นผู้พิพากษาก็คือไม่ยุติธรรมทั้งหมดก็ได้
ใช่
ครับ
ใช่ครับแค่แค่ตำแหน่งรองนายกเนี่ย
ครับ
หรือรัฐมนตรีเคยเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กระทรวงอะไรไม่อยากจะจำแล้วไหวเลยครับ
ครับ
ไหวเลยครับ
ซึ่งเวลาเดียวกันแทนที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องความทุกข์ร้อนของประชาชน
ครับ
น้ำก็ท่วมเยอะ แล้วตอนนี้ก็ท่วมหนักแล้วก็บอกว่าเอาอยู่สุดท้ายตอนนี้ท่วมอมตะนคร พี่น้องประชาชนก็ยังไม่รู้เลยว่าแนวทางของรัฐบาลในการแก้ปัญหาคืออะไร
ขึ้นป้ายว่าลาทีน้ำท่วม
ครับ ครับ
ปีที่สอง
สามจุดห้าแสนล้านครับ
มาอีกแล้ว สามจุดห้า แสนล้านใช้ไป หนึ่งจุดสอง แสนล้านแล้ว
ครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้ววันนี้น้ำท่วมนางปูก็ไปตะและแต่แต่ถ่ายรูปกับใครนะบัมบังอะไรนายนะเอ้ยต้องไปเลอะเทอะ
ที่อินโดนีเซียที่บาหลีเกาะบาหลีครับ
ประเทศจะเป็นยังไงปล่อยมันใครจะประท้วงปล่อยมันและวันนี้เขาใช้เงินงบประมาณประเทศไปขนาดนี้ พวกท่านพร้อมที่จะยกประเทศ ให้คนแดนไกลแล้วใช่ไหม
นั่นดูเหมือนว่าเวลานี้การยึดครองโดยทุนสามานนี่การเมืองก็ถูกยึดหมดถูกสั่งการจากต่างประเทศตำรวจก็ถูกยึดทั้งรัฐตำรวจไปแล้ว
ครับ ครับ
ทหารก็ตอนนี้ถูกเลี้ยงดูอย่างดีอ้วนพี
ครับ
ส่วนศาลเองก็โดนคุกคามตลอดเวลาตกลงศาลจะมีความเชื่อมั่นในการที่จะตัดสินแล้วมีการคุ้มครองรักษาความยุติธรรมได้ไหมครับเพราะตอนนี้กลายเป็นคนก็ครหาศาลไปด้วย